ครับกล่าวสวัสดีชมนั่นอยู่ผมรายการ ncrazy tv นะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Identity
Identity ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox
Identity ตอนนี้เราก็อยู่กับ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณต้อนะฮะ
เฮ้ยผีมันโบกมือแล้ว
เอ้ย
อ้าวอ้าว
วิ่งหนี
นั่นมันชุดกูนั่นมันชุดก
มันูโบกมือมันโบกมือ
มันโบกมือมันโบกมือ
มันปลอมตัวเป็นกูเหรอน่าใช่ไหม
ดูสีชมพูเลยไหม
ปลอมตัวเป็นกูกันหรือ
เย้ย
เฮ้ยเบสก็มาแล้วว่ะเบรก93เนี่ย093
พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
ไม่รู้กูเห็นผีโบกมือกูก็เดินตามต้อมาเนี่ย เอาว่ากูอยู่เป็นจุ่มมาใหม่ สี่คน
มันอยู่คนเดียว
กับใครไม่รู้อีกสองคน เอ้าเฮ้ยออกไปแล้วอ๋อเน็ตมันหน่วง
เย้ let's go
อยู่ไหนกัน
let's go
ไม่รู้เดินไปเรื่อยๆไหมเดี๋ยวก็เจอกันเองอะ
let's go
ดู leaderboard ด้วยโอเคก็อยู่เซิร์ฟเดียวกันนี่
let's go
ไอ้แต่ว่าถ้าเรา
วิ่งดินิว
let's go
วิ่งอะไรมันไม่เห็นไม่วิ่งเลย
let's go let's go
ใครเปิดประตู
let's go
มีด้วยเหรอประตู
ไม่รู้มันได้ยิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นเสียงรัวๆเลย
มึงคิดไปเอง
เฮ้ยมีเสียงคนตายต่อหน้ากู
เฮ้ยกูอยู่ตรงลูกกรงอะใหม่
ลูกกง เดี๋ยวนะ
Let's go
โอ้อะไรกันครับเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ไหน
เดินสามคนมาใหม่กับใครไม่รู้หัวชมพูเขาน่าจะกลัวเข้ามาด้วย
นอนนอนกลัว
นอนกลัว
กำลังหาเลย เพื่อนไปไหนหมดวะ
เออ
ไม่รู้ใหม่เดินไปเรื่อยๆ
เดินอยู่เนี่ย
ไปหาเบรก093ดีกว่าเบรกนะ เบรกกรุง
ยังไม่เจอมันเลย
เฮ้ย
เอ้ย
มีทางยาวๆด้วยเอ้ยเหมือนมีใครเดินอ่ะหยุดเดินกลับหลังนี่ไหม ไม่ใช่มึงอะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ใครไม่รู้อะใส่เป็นเหมือน Roblox
เฮ้ยมาทางยาวๆเนี่ย
ไปทางยาวๆดีกว่า
ชอบมากเลย
เฮ้ยกูเจอ
ทางยา
ใครอ่ะสีดำๆอ่ะเดินถอยหลังมาดิ
ว
หืม กูไม่ใช่สีดำมันเลย กูอยู่ทางยาวๆใหม่ไม่มีทางเชื่อมมือเอ้ยเหี้ยนี่จะ body block กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เดินมาทางเนี้ยเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ
แล้วแบบนี้มันต้องทำยังไงเนี่ย
Let's go
ก็ หนีไง
หนีเรื่อยๆอ่ะหาทางออกเนี่ย
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ถอย
โอ้ยโว้ยโอ้ยโว้ย
ถอยถอย
เออกูตามตัวนี้อยู่กูตามตัวดำตัวนี้อยู่มันหายไปไหน
ถอย
โว้ย
อ่ะ
ถอยถอย้
ไอ้ควายเอ ยอะไรเนี่ยมา body block กู
お前はもう死んでいる。何？
วิ่งวิ่งมันป่าแล้วนะเอา
เหี้ยมันปาดเพื่อนแล้วมันปาดแพท
มันไปมันหนีไปแล้วเราหนีต่อเรื่อยๆดิ
นี่ดอยเรื่อยเหี้ยมันบีบเรามันบีบเรา
มันคือแบบฆาตกรมันหรือ
เหี้ยแม่งโดนปาดแปด
เล้าหรือจริง
เหี้ยอะไรเนี่ย เสียงมันดังไปปะวะ ผ่อนอีกนิดนึง
อ๋อนี่มันกระจกนี่หว่านิว
เอา
อะไรคือกระจก
เอา
ใหม่โดนแดกไปแล้ว
ยังไม่โดน
เอาเอา
มันแค่มาอยู่ด้วยเฉย
เอาเอา
เอาเอา
ไม่ไม่
มาเจอกันตรงกระจกมาเจอกันตรงกระจกดี
เอาเอา
กระจกเหี้ยอะไรยังไม่เจอกระจก
เอา เอายังไม่เจอกระจกเลยเจอแต่ลูกกรง
เจอลูกกรงเหมือนกัน
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
มีเสียงอยู่ขวามือ มีเสียงอยู่ขวามืออะ เสียงอะไรอะ
ไอ้เราเดินเป็นวงกลมแล้วป่ะเนี่ย
เออเอ้ย
ใหม่ทำไมโดนผีรัวๆเลยวะกูยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
อยู่คนเดียว
นี่ไงกงนิ้วกลม
ไหน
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 หรือ
เจอกรงแล้วใหม่
หาที่ที่มีกระจกอะ
เฮ้ยเจอแล้วกระจก
ไหน
เยี่ยม
เดินเข้าไปเลยหน่วย
กำลังกลับมา
ต่อแม่งวิสัยทัศน์ไกลเกิน
เจอต้อแล้ว
เฮ้ยตัวใหม่ตัวปลอมดีดี
ไม่ตัวปลอม
ดี
ว่าจริงมีที่อะไร
ผี ผี ผีผี
กูไม่ได้โบกมือเห็นปะเนี่ยไม่ได้โบกมือ
จ้องนี่ไหม
จ้องอยู่
มึงเจออะไรในนี้
เฮ้ยอะไรนะอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ย
ตัวดำไง
เฮ้ยทำไมกูวิ่งเร็วขึ้น
ไม่ตัวดำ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 
เฮ้ยกูวิ่งเร็วขึ้นมากว้า
ไม่ทางตันเราจบแล้ว
ว ว้าวกูวิ่งเร็วมากก
ทำไมกูวิ่งเร็วไม่ได้อ่ะ
ู
นิวมึงเล่นตัวอะไรมึงเป็นเบคอนเหรอ
เออกูเป็นเบคอนเอ้ยใหม่มันโบกมืออีกคนนึงใหม่
ไหน
เนี่ยมันกำลังจะจ้วงอ้าวเหี้ยไม่
ก็เฮียแล
มันโบก้มือให้เพื่อนมันเองไอ้ควาย
ว บอกคนไม่มีโบกมือมีแค่ผีเท่านั้นไปละไปละ
ไม่ไอ้ที่ไม่โบกมือแล้วแต่ว่ามันถือดาบโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยไหม
ไปละไปละ
<laughs> มันโบกมือให้เพื่อนมันเอง กูก็นึกว่าแม่งกำลังจะแดกอีกคนนึง โอ้ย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  เฮ้ยอะไรตามหลังมึงมานะโต๊ะ
Let's go.
ไอ้ดำๆมันวิ่งตามโต้มา
Let's go.
ไปแล้วจังหวะนี้นะพี่น้องซ้าย
ไปเร็วเอ้ยอย่า body block กู
บอกดิเฮ้ย ยังไงกระจกกลับมาที่เดิม
เนี่ย เห็นไหมกูพามาเจอสาวเนี่ยโอ้
อ๋อคุณผู้หญิง
อ้าวสวัสดีครับ
คุณผู้หญิงกับเบสคุง
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรใครไม่รู้เดินอยู่ด้วยอยู่ด้วย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เฮ้ยตัวอะไรตามหลังมา
โอ้โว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 ้ตาแดงเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปละจ้า
ไอ้ตาแดงไอ้ตาแดง
Let's go.
ขวาร้ายอ่ะซ้ายอัปปีไปทางไหน ตรงก็แล้วกันเอ้ยไฟดับด้วย
เฮ้ย ไม่ไปละไม่ไปละ
ทางตันทางตันทางตัน
โอ้
ไฟดับ
ไม่มึงมาอยู่หลังนี่นำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยตามตลอดเลย
เอ้ย เฮ้ย
ตัน
มีเสียงคนตาย
Let's go
มันมืดมันมืด
ไม่ใหม่มัน
Let's go
ยังไม่เจอผีเลยอะตั้งแต่ตอนนั้นอะ เอาดิ
เอาดี คุณผู้หญิงของเราหายไปแล้วไหม
เฮ้ยทางนี้ถูกทางนี้ถูก ทางนี้ถูกเลยทางนี้ถูกเลย
เอาเลยปะล่ะ
ใหม่มีคนหายไปแล้วในกลุ่มเรา
เอาเลยปะล่ะใครหายอะ
ทางนี้ถูกทางนี้ถูก
ผู้หญิงไงหายไปแล้ว
ทางนี้ถูก
โอ้มาแล้วหนุนอยู่ข้างหลังกูก็บอกเวท
ทางนี้ถูกทางนี้ถูก
เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยไปละ นี่เราวนเป็นชั่วโมงแล้วนะไหม
มืดมากมืดมาก
ทางนี้ถูก เฮ้ยถูกจริงไหมดูดิมีสีขาวด้วยไปไปไป เฮ้ยนี่สีขาวอีกแล้ว
เอาวะ
เฮ้ย สีขาวมันชี้ไปทางนี้ใหม่ เราต้องมาเลี้ยวขวาตรงนี้
อืมเดี๋ยวแยกมันเยอะมากกันนะ
เอ้ย
อ่ะตอนนี้ไฟสว่างแล้วอะ
ไปไหน
ไฟติด
มาตรงนี้ดิไม่ต้องไปตรงนั้น
มาดูไง
ไม่ได้ไงกูบอกแล้วว่าตรงนี้เจอเบสคุงเลยเนี่ย
ไหน
เออ
เบรก093เลยเนี่ย
เนี่ยน่ะเห็นแล้ว ไม่วนกลับมาเลย
แล้วเบรกก็หนีกูด้วยนะไม่
เอ้ยต่อหยุดก่อน
เบรกหนีกู
ต่อเดินกลับมา
แต่เบรก
ไม่ใช่เบรกตัวจริงเบรกตัวจริงอยู่ข้างหลัง
ไม่นั้นมันไม่ใช่เบรกไอ้ควาย
เอาเหรอ
ไม่รู้จัก
<laughs>
skin เบรกแล้วมึงน่ะ
เบรกมีสกรีนด้วยเหรอ
มีแค่เสียงแต่ไม่เห็นตัวไม่กลัวหรอกนะครับ
นี่เบรกอยู่ตรงกันข้ามกับกูเนี่ยโบกมือกูด้วยเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ได้ใช่แล้วโบกมือไอ้นี่
เออโบก
เฮ้ยวิ่ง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 มันมามันมา
ทางไหนก่อนนะ
ตามกูมา
ไม่กูไม่ได้ตามมึงมา
เฮ้ย ใครนะ
ใครไม่รู้ตามมึงมา
บอส
เฮ้ยเบรกเฮ้ยเบรกเฮ้ย
ผี เบรกเบรกเบรก
ว้า กูโดนจ้วง
เฮียเบรก093ตายแล้วนี่เอง
อ๋อเบรกอยู่นี่นี่ไง
โอ้
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรลอยผ่านหัวกูไปไหน
เฮ้ย
เอ้ยไม่กูเห็นพวกมึงแล้ว ไม่กูเห็นพวกมึงแล้วอยู่ตรงกระจกเอ้ยกูเกิดตรงนี้ใหม่เรากลั
กูไม่ได้ดูกระจกกูไม่ได้ดูกระจก
บมาจุดเกิดใหม่ช่วยกูทีช่วยกูที
ไม่ตรงไหนกู
ช่วยกูที
อันนี้กูชัด
ช่วยกูที
แต่มันต้อไม่ใช่กู
ต่อช่วยกูทีอยู่ไหน
กูอยู่กับเบรก093
มึงรอตรงนั้นนะมึงรอตรงกระจก
ไม่กูอยู่กับสาวกูก็ลากสาวไป
ไม่นะทิ้งกูละ เอ้ยเดี๋ยวกูตามสีขาวๆไปดีกว่า
เบรก093อยู่กับกูนะ เฮ้ย
เอ้ยมันชี้ไปทางนี้น่ะมันชี้ไปทางนี้ เนี่ยเห็นไหม
มันหลอน
มึงจะกลับไปจุดเกิดทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมันชี้มาทางนี้เนี่ย ตามมันชี้ไปดิ เฮ้ย
ยังไม่โดนผีหลอกเลยอะ
มันชี้ไปทางนี้เนี่ย
มึงอะเดินกลับมา
มาดีมาดีเบรกมา
เบรกไม่ใช่ตัวนี้เบรกมันแต่งตัวใส่ชุดสีฟ้า
มาเบรกเบรกเบรกคอเขียวเนี่ยนะ
คอเขียว
ไปคอเขียวเหี้ยอะไร
ทางนี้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 
อืม
เบรกคุงทางนี้
โอ้
ไม่ใช่เหรอทางนี้แล้วกัน
นะ
เอ่ม ทางไหนต่อ
ตอนเนี้ยผู้รอดชีวิตเนี่ย คือผู้ที่ดีที่สุดยังไงล่ะ
เอา
เฮ้ย
ใครมันทำแมปว่างงชิบหายเลย
นี่ทางนี้ทางนี้ถูกแน่นอน รับประกันเลย รับประกัน
เฮ้ย เจอลูกกง
ในทางนี้ทางนี้รับประกันเลย ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
เอ้ยมึงไปไหนแล้ววะ
ทางนี้หน่วย
วนกลับมาก่อน
ใครอะ
จงกันด้วย
ใครเนี่ยเอ้า
เฮ้ยตกใจ อุ้ยตก
นิวเหรอคอเอ้ยเอ้ยนี่ไม่ใช่นิวผีผีมันโบกมือมันโบกมือ
เอา
อ่า
ว้าย
เอาต่อคุงกลับมาจุดเกิดเฉย
โอ้ยยอ
เฮ้ยมันตามกูมันตามกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันดักหน้าดักหลังเลยต่อ
ฟิว
เบรกไม่ใช่มันตามมาแล้วหน่วย
ผีมันปลอมตัวเป็นเบสตั้งนานกูก็อยู่ได้ตั้งนาน
หน่วย
มันโบกมือด้วยเมื่อกี้เนี่ย
หน่วยมันตามมา หน่วย
ตรงนี้มันก็มากันไว้เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมันกำลังตามมา
มันตามมา มันตามมาหน่วยตามมาก็หน่วย
วิ่ง วิ่งวิ่งเร็ว
หน่วย
วิ่งดิเอวิ่งเอวิ่ง
เออตาย
วิ่งดิ
เป็นแค่ซวยหัว
มันปลอมตัวเป็นเบส
เอวิ่ง เอวิ่ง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 
เป็นแค่ซวยหัวขี้เป็นแค่
ตัวนี้มันไม่ทำอะไรตัวนี้ไม่ทำ
เอวิ่ง
หัวขี้
อะไร ตัวนี้ไม่ทำอะไร
ไม่ทำมันก็เหี้ยแล้วมันจ้วงหมอกต่อตายเลย
ถ้าตัวบุกมือทำอยู่อ้าวกูตายเกิดใหม่แล้วอะ
เป็นแค่ซวยหัวขี้
ตายเกิดใหม่แล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยทางไหนเนี่ย
ในทางนี้ถูกแน่นอนนิวมา
เอ้ยมันติดหลังเลย
ถูกแน่นอนถูกแน่นอนทางนี้
ไปทางไหนต่อ
ทางนี้ถูกแน่นอน
ทางนี้มันมีตรง
เนี่ย
หัน
มามันมี
เลี้ยวไปเนี่ยเจอเลยเจอเลยทางออกเนี่ย
อือหือ เนี่ย
ก็ลองดู
นี่มันจุดเกิดไม่ใช่เหรอมีสีขาว
เจอเลย
ๆเอ้ยมันหายไปแล้ว
หายไปกูเหี้ยแล้ว
เฮียมันหายตัวนี่วะ
หยดเลือดอ๋อสีแดงนั่นคือหยดเลือดไม่ใช่ทางมันคือเลือดมันไม่ใช่ทางเจอใครก็ไม่รู้ เจอคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง
กูมาแล้วเก่งวะ กูมาแล้ว
มาอย่างนี้ไม่ดีนะเฮ้ย
เจอ
คุณผู้หญิงที่อยู่กับกูเป็นผีเหรอวิ่งล่าเพื่อนไปแล้ว
คุณนี่ไงคุณผู้หญิงเนี่ย
คุณผู้หญิงผมสั้นเป็นผี
ผมยาวเนี่ย
ผมสั้นเป็นผี วิ่งไล่เพื่อนไปแล้ว
ใครบอกแอมรอสอู้วูวะอู้วู
อู้อู้
กูว่าเราต้องไปทางนู้นน่ะ
คุณผู้หญิงที่เป็นผียังอยู่อยู่เลยอะเอาไงดีวิ่งโคตรไวเลย คอพับปุ๊บปั๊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 บ ตอนนี้กูกำลังวิ่งตามผีอยู่นะ
ขวาร้ายซ้ายอปี อุ้ยใครมาอู้แถวนี้
นี่ทางไหนวะ
เฮ้ยเฮียเอ้า
<laughs>
ต่อ ไม่นะต่อตาย
กลับมาจุดเอ้ยเอ้ยคุณผู้หญิงลอยเป็นสแตนเลย
กูกำลังเดินไปเรื่อยๆไหม
คุณผู้หญิงเป็นสแตนเลยอะลอยตามมันไปโคตรไว
กูต้องใช้สัญชาตญาณของกูเอง
ใครเนี่ย คุณผู้หญิงอีกแล้วเพิ่งฆ่าคนมา เอ้ยไม่โบกมือแฮะ ทำไมคุณผู้หญิงเยอะจังเลยไปละ
เฮ้ยเจอต้อคุง ใครเข้ามาอีกเนี่ย
อะไรวะ เอ้ยใครอะนิวมึงเหรอ
ไม่ใช่กู
อ้าวไม่ใช่ อยู่หลังลูกกรงวิ่งไปแล้ว
เอ้า ต้อตายอีกแล้ว เชียอะไรเนี่ยเข้ามาทำไม ว้าว
เอามากดรูตรงวิ่งดิเพลงขึ้นเนี่ย
วิ่งเฮียอะไรกูตายแล้ว
<laughs>
โอ้บ้านเราจบรายการจบคลิป
แมปอื่นเหรอ
มวยจบเลย
โอเคครับผู้ชมเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับเกมเด็กไม่ใช่เด็กกด Roblox นะโอเคเราจะมี map อะไรมาใหม่มาลองเล่นกัน